หมุนเลยจ้า ได้อะไรเอ่ย โอ้ยโชคดีมากเลยได้ไอโฟน
One, two, three, it's SkylerTV.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง SkylerTV ครับ อย่าลืมกดตรงนี้ครับ
มาจ้า มาจ้า เลขเข้ามาค่ะ ไอศครีมหลอดหวานเย็นชื่นใจจ้า สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มีเกมให้เล่นลุ้นของรางวัลมากมายด้วยนะจ๊ะ ถ้าโชคไม่ดีได้เต้นหน้าร้านเจ๊ฝันนะจ๊ะ เลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามา ไอศครีมเย็นๆจ้า ไอติมหลอดมีให้เลือกมากมายหลากหลายสีเลยนะจ๊ะ ทั้งน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มสไปซ์โค้กมีหมดเลยนะจ๊ะ เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มาจ้ามาจ้า ร้านเจ๊ฝันจ้าไอศครีมหลอดหวานเย็นชื่นใจจ้า มาค่ะเล่เข้ามาค่ะ วันนี้เจ๊ฝันใจดี ใครโชคดีแจกทองนะจ๊ะ
หูไอติมหลอด
เล่เข้ามาจ้ะเล่เข้ามา
น้าคะหนูอยากกินไอติมหลอด
ได้จ้าสิบบาทจ้ะได้หมุนวงล้อฟรีหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้ายี่สิบบาทได้สองครั้งค่ะ
งั้นหนูขอสองครั้งค่ะ
โอเคค่ะยี่สิบบาทค่ะ ได้จ้าหมุนวงล้อเลยจ้า หมุนเลยจ้า ได้อะไรเอ่ย โอ้ โชคดีมากเลยได้ไอโฟน
เย้หนูได้ไอโฟน
โชคดีมากเลยลูกค้าคนแรกก็ได้ ไอโฟน ไปแล้วนี่จ้า แล้วก็หมุนอีกครั้งหนึ่งเลยนะจ๊ะ ได้อะไรเอ่ยลุ้นมากเลยอะ โอ้ ได้ไอศครีมสามแท่ง รับไอติมสีอะไรดีคะ
เอาสีแดงค่ะ
สีแดงนะคะ อีกสองแท่งมันสีอะไรดีจ๊ะ
เอาสีเขียวกับสีส้มค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะถือไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะสีเขียว
ขอบคุณค่ะ หนูได้ทั้งไอโฟนแล้วก็ไอติม
ค่ะวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ค่ะ
ไอติมจ้าไอติมเลขเข้ามาค่ะสิบบาทจ้าสิบบาท
อืมไอติมอร่อยอร่อย
เล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามาไอติมหวานเย็นชื่นใจจ้า
ผมขอกินไอติมได้ไหมครับ
ได้จ้าเอายี่สิบบาทเลยใช่ไหมจ้า โอเคค่ะได้หมุนวงล้อสองครั้งค่ะ พร้อมแล้วหมุนเลยจ้าพ่อหนุ่ม ลูกค้าเจ๊คนแรกได้ ไอโฟน เลยนะจ๊ะ รอบนี้พ่อหนุ่มได้อะไรเอ่ยอู้ โอ้โหพ่อหนุ่มได้ไอติมตั้งห้าแท่งหมุนอีกครั้งหนึ่งเลยจ้า
เย้
ได้อะไรเอ่ย จะโชคดีเหมือนคนเมื่อกี้หรือเปล่าโอ้โห ได้บวกอีกหนึ่งแท่งนะจ๊ะเป็นไอติมหกแท่งเลยนะจ๊ะ
เย้
นี่ครับ นี่จ้าพ่อหนุ่มไอติมหกแท่ง
ขอบคุณครับ อืม ไอติมร้านนี้อร่อยมากเลยได้หกแท่ง อืมอืมอร่อยฟิน ฮะไปไปให้เพื่อน
โอ้ ไอติมหลอด
ไอติมหลอดจ้าไอติมหลอดสิบบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ
โอ้ซื้อไอติมหลอดหน่อยครับ
ได้จ้า เอาเท่าไหร่ดีจ้า
เอ่อยี่สิบบาท
โอเคค่ะยี่สิบบาทนะคะหมุนวงล้อสองครั้งค่ะ
โอ้หมุนด้วย
ได้อะไรเอ่ยโอ้เป็นฮิปโป โอ้โห เชิญเต้นโชว์หน้าร้านเจ๊เลยจ้า
โอเคโอเค
พร้อมหรือยังพ่อหนุ่ม
ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงเจ๊นะ
โอเค
ฮิป ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายล่ะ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 ไม่ใช่พ่อหนุ่มไม่ใช่เต้นแบบนี้ดูเจ๊ดูเต้นเต้นตามนะ
โอเคโอเค
โอเคพร้อมนะ ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายโอ้ลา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 โอ้ลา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  นี่ต้องเต้นแบบนี้พ่อหนุ่มถ้าเต้นสวยนะเจ๊ให้ไอติมหนึ่งแท่ง
โอเคโอเค
โอเคพร้อมนะจ๊ะฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายโอ้ลาลาลา ละละเออละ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 โอ้โหสุดยอดเลยพ่อหนุ่มรับไปเลยจ้ะไอติมหนึ่งแท่งเอาไอติมรสอะไรดีจ๊ะ
เอ่อเอาโค้กครับ
โอเคได้จ้า นี่จ้ะพ่อหนุ่ม้
โอ อืมไอติมเราอร่อยมาก อืม
อ่ะพ่อหนุ่มหมุนอีกครั้งหนึ่งจ้า
อืม
ได้อะไรเอ่ย โอ้โห ไอติมสี่แท่งจัดไปเลยจ้ะพ่อหนุ่ม้
โอ
นี่จ้ะพ่อหนุ่มไอติมสี่แท่งวันหลังมาอุดหนุนเจ๊อีกนะเจ๊อยากเห็นฝรั่งเต้น
<laughs> ขอบคุณครับ
ไอติมจ้าไอติมไอติมหวานเย็นชื่นใจนะจ๊ะไอติมหลอดถูกๆจ้า ไอติมจ้าไอติมเลขเข้ามาจ้าไอติมหวานเย็นชื่นใจนะจ๊ะ
ไอติมแท่งหมดยังครับ
ยังไม่หมดจ้ายังเหลืออีกเยอะเลยหนุ่มน้อย
งั้น งั้นขอซื้อยี่สิบบาทครับ
ได้จ้าหมุนวงล้อสองครั้งนะจ๊ะ ได้อะไรเอ่ย อืม อะไรเอ่ย โอ้โหดูซะขนาดนี้แสดงว่าของเจ๊อร่อยจริงๆนะเนี่ยหนุ่มน้อยถ้าเต้นดีนะเจ๊ให้อีกหนึ่งแท่งเลยจ้า อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสามฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายโอ้ละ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 โอ้ละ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 โอ้โห
อร่อย
โอเคจ้ามาเลยจ้า เอารสอะไรดีจ้า
รถครับ
โอ้โหอย่าเจ๊จัดให้จ้า หนุ่มน้อยเหลือหมุนอีกหนึ่งครั้งนะคะพร้อมแล้วหมุนเลยจ้า พอนมหมุนแบบนี้ไม่ได้จ้ามันโกงนะจ๊ะ อ่ะหมุนดีๆอีกหนึ่งครั้งจ้าจัดไปเลยแรงๆโอ้โหจะได้อะไรเอ่ย ลูกค้าเจ๊มีคนได้ ไอโฟน ไปแล้วนะจ๊ะ ไอติมสองแท่ง
ขอบคุณครับ
จ้า วันหลังมาอุดหนุนหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
โอ้โหกินแบบอร่อยมากเลย โอ้โอ้ โอ้ยปวดท้องโอ้ย เอาเอาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมานี่หน่อยสิเจ๊ฝากร้านแป๊บหนึ่งเจ๊ปวดท้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
นี่ครับ
มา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 ช่วยเจ๊ขายหน่อยนะ
ครับครับ
ถ้าขายดีนะเดี๋ยวเจ๊จะให้ติมนะจ๊ะเจ๊ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวละ
อ๋อ เฮ้ยอยากกินไอติมแล้ว อืมเสียงอร่อยมากเลย ไข่ไม้ละบาทจะได้หมดไวๆดีกว่า อืม ไอติมไม้ละบาทครับเรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
โอ้โห ไอ้นั่นแหละ
อ๋อ รถโค้กครับ ขอขอยี่สิบ
ขอ
ขอขอสิบไม้สิบไม้
สิบไม้สิบสิบห้าไม้ยี่สิบไม้
โอ้สิบห้าไม้หนึ่งร้อยไม้
อ๋อ หนึ่งร้อยไม้
โอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยเพราะหนุ่มคนนี้เก่งเก่งเดี๋ยวไปช่วยก่อนนะโอ้โห
ไม้ละหนึ่งบาทครับไม้ละหนึ่งบาท
ฮะไม้ละหนึ่งบาท โอ้ my god เจจะเป็นลมเออ เออ